ปาสิการว่าอุบาสิกากาสิได้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปิวิตวาดื่มแล้วยาคุงซึ่งข้าวต้มจินเตสิคิดแล้วว่าอโหวตะโอหนออุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาเปไสยะพึงส่งไปขัดชกังซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยวเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปเมแก่เราอิติดังนี้อุปาสิกาว่าอุบาสิกาเปเสสิส่งไปแล้วตังปิขัดชกังซึ่งของอันบุคคลพึงเคี้ยวแม้นั้นตั้งแต่โสจินเตสิเป็นต้นไปเป็นข้อสอบแปลโดยพยัญชนะ 2548 ซึ่งทางคณะผู้จัดทำก็จะแปลตามสำนวนสนามหลวง 2548 นะครับซึ่งเฉลยโดยพระเทพปริยัติสุธีอินทปัญโยวัดบพิตรพิมุขสนามหลวงแผนกบาลีเป็นผู้ตรวจแก้นะครับโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นจินเตสิคิดแล้วว่าอายังอุปาสิกาอันว่าอุบาสิกานี้เปเสสิส่งไปแล้ววัตถุงซึ่งวัตถุมยาสัพพังจินติตะจินติตังอันเราคิดแล้วทั้งคิดแล้วทั้งปวงอาหังอันว่าเราทัตถุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อนเห็น เอตังอุปาสิกังซึ่งอุบาสิกานั่นอัมหิย่อมเป็นอโหวตาโอหนอ ปาสิการว่าอุบาสิกาปุคลังยังบุคคล คาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วนานัคคะรสโภชนัง ซึ่งโภชนะมีรสอันเลิศต่างๆเมเพื่อเราอาคัจฉยะพึงมาสยังเอวะเองนั่นเทียวอิติดังนี้อุปาสิกาอันว่าอุบาสิกาจินเตตวาคิดแล้วว่าปุตโตอันว่าบุตรมะมะของเรามังทัตถุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่อนเห็นซึ่งเราอุตวาเป็นปัจจาสินสติย่อมหวังเฉพาะขมนังซึ่งการไปเมแห่งเราอิติดังนี้ปุกลังยังบุคคลคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วโภชนังซึ่งโภชนะคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหารอาทาสิได้ถวายแล้วตัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นกตะภัตตกิจโจผู้มีกิจด้วยภัตอันตนทำแล้วปุจิถามแล้วว่ามหาอุปาสิเกดูก่อนมหาอุบาสิกาตวางอันว่าท่านมาติกะมาตานามะเป็นผู้ชื่อว่ามาติกะมารดาอสิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้สาวอุปาสิกาว่าอุบาสิกานั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตาตะดูก่อนพ่ออามะจ้าอาหังอันว่าดิฉัน มาติกะมาตานามะเป็นผู้ชื่อว่ามาติกะมารดาอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปุจฉิถามแล้วว่าอุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาตวังอันว่าท่านชานาสิย่อมรู้ปราจิตตังซึ่งจิตของบุคคลอื่นหรืออิติดังนี้สาอุปาสิกาว่าอุบาสิกานั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตาตะดูก่อนพ่อตวังอันว่าท่านปุจจสิย่อมถามมังซึ่งดิฉันกิงเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านอากาสิได้กระทำแล้ววยาจินติตะจินติตังซึ่งวัตถุอันเราคิดแล้วทั้งคิดแล้วสัพพังทั้งปวงเตนะเพราะเหตุนั้นอาหังอันว่าเราปุจฉามิย่อมถามตังซึ่งท่านอิติดังนี้สาวอุบาสิกาว่าอุบาสิกานั้นอาหะกล่าวแล้วว่าตาตะดูก่อนพ่อปรจิตตชานนะภิกขูอันว่าภิกษุผู้รู้ซึ่งจิตของบุคคลอื่นทั้งหลายพระหูเป็นผู้มากโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเราณปุจฉามิย่อมไม่ถามภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายอันเยเหล่าอื่นอุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาอาหังอันว่าเราปุจฉามิย่อมถามตุวังซึ่งท่านอิติดังนี้เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตปิแม้มีอยู่อุปาสิการว่าอุบาสิกาอาวัตวาไม่กล่าวเลยว่าอาหังอันว่าเราชานามิย่อมรู้ปราจิตตังซึ่งจิตของบุคคลอื่นอิติดังนี้อาหะกล่าวเลยว่าปุตตะดูก่อนบุตรปราจิตตังชานันตานามะชื่ออันว่าชนทั้งหลายผู้รู้ซึ่งจิตของบุคคลอื่นกโรติย่อมกระทำเอวังอย่างนี้อิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่าอิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้ภาริยังวตะเป็นกรรมหนักหนอโหติย่อมเป็นปุถุชนานามะชื่ออันว่าปุถุชนทั้งหลายจินเตนติย่อมคิดโสภนังปิแม้ซึ่งเรื่องอันงามอโสภนังปิแม้ซึ่งเรื่องอันไม่งามสเจถ้าว่าหังอันว่าเราจินตยิตสามิจักคิดอายุตังซึ่งเรื่องอันไม่สมควรแล้วไซ อายังอุปาสิกาอันว่าอุบาสิกานี้มังยังเราปาไปยะพึงให้ถึงวิปการังซึ่งประการอันแปลกคันหันตีอิทธิวิยะราวกะอันว่าหญิงผู้จับอยู่โจรังซึ่งโจรสหกับพันดเกนะด้วยพันดะจุลายะที่มวยผมมยาอิโตปลายิตุงอันว่าอันเราหนีไป จากที่นี้วัตติย่อมควรอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วว่าอุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาอาหังนั้นว่าเราคมิสามิจักไปอิติดังนี้สาวอุบาสิกาว่าอุบาสิกานั้นปุจฉิถามเลยว่าอายะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าตะวางอันว่าท่านคมิสสิจักไปกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าอุปาสิเกดูก่อนอุบาสิกาอาหังอันว่าเราคมิสามิจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้ขึ้นคมิสามิเข้ามานะครับสาวอุบาสิกาอันว่าอุบาสิกานั้นอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายวาสถะขอจงอยู่ อิทะฐาเนในที่นี้ตาวะก่อนอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นวัตวากล่าวแล้วว่าอุปาสิเก ขึ้นวัตวามาตรงนี้นะครับดูก่อนอุบาสิกาอาหังอันว่าเราณวสิสามิจักไม่อยู่อาหังอันว่าเราคมิสามิเอวะจักไปนั่นเทียวอิติดังนี้นิคมิตวาออกไปแล้วอคะมาสิได้ไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดานี่คือข้อสอบสนามหลวง 2548 แปลโดยพยัญชนะนะครับอะถะครั้งนั้นสัตถานว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามแล้วนางภิกขุงซึ่งภิกษุนั้นว่าภิกขุดูก่อนภิกษุตวางันว่าเธอณวัสสิย่อมมาอยู่ตัถะฐานเนในที่นั้นกิงหรืออิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นมยานข้าพระองค์ณสกาไม่อาจวสิตุงเพื่ออยู่ตัถะฐานเนในที่นั้นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามแล้วว่าภิกขุดูก่อนภิกษุตะยานเธอณสกาไม่อาจวสิตุงเพื่อนอยู่ตัถะฐาเนในที่นั้นกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้เอาประโยคสกามาใส่อีกนะครับตรงกิงกรณาแต่เปลี่ยนบุรุษนะครับใช้ตยาเข้ามาแทนโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาวอุปาสิการว่าอุบาสิกานั้นชานาติย่อมรู้ การนังซึ่งเหตุสัพพังทั้งปวงจินติตะจินติตังอันอันบุคคล คิดแล้วคิดแล้วอาหังอันว่าข้าพระองค์จินเตตวาคิดแล้วว่าเลขในโซเลขในนะครับจะก็ปุถุชนาอันว่าปุถุชนทั้งหลายจินเตนติย่อมคิดโสภนางปิแม้ซึ่งเรื่องอันงามอโสภนางปิแม้ซึ่งเรื่องอันไม่งามสเจท่าว่าอ่างอันว่าข้าพระองค์จินเตสามิจะคิดอายุตังซึ่งเรื่องอันไม่สมควรแล้วกินจิอะไรอะไรไสอุปาสิการว่าอุบาสิกามังยังข้าพระองค์ปาเปสติจักให้ถึงวิปการังซึ่งประการอันแปลกคันหันตีอิทธิวิยะราวกะอันว่าหญิงจับจูโจรังซึ่งโจรสหกับปันตเกนะด้วยสิ่งของจูลายะ ที่มวยผมอิติดังนี้อาคโตเป็นผู้มาแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้สัทธานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าภิกขุดูก่อนภิกษุตัทธะเอวะตยาวะสิตุงอันว่าอันเธออยู่ในที่นั้นนั่นเทียววัตติย่อมควรอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์นะสักโกมิย่อมไม่อาจอาหังอันว่าข้าพระองค์ณวสิสามิจักไม่อยู่ตัทธะฐาเนในที่นั้นอิติดังนี้สัทธานว่าพระศาสดา อาหะตรัสแล้วว่าภิกขุดูก่อนภิกษุเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวางอันว่าเธอสักขิสติจักอาจรักขิตุงเพื่ออันรักษาธรรมชาตังซึ่งธรรมชาติเอกังเอวะอย่างหนึ่งนั่นเทียวหรืออิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นปุจิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอาหังอันว่าข้าพระองค์สักขิตสามิจักอาจรักขิตุงเพื่อรักษาธรรมชาตังซึ่งธรรมชาติกิงอะไรอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตตวาอยู่ในหน้าต่อไปนะครับตรัสแล้วว่าตวางอันว่าเธอรักขะจงรักษาตวะจิตตังเอวะซึ่งจิตของเธอนั่นเทียวจิตตังนามะเอตังชื่ออันว่าจิตนั่นทุรักขังเป็นธรรมชาติอันบุคคลรักษาได้โดยยากโหติย่อมเป็นตวางอันว่าเธอนิคันหะจงคมอัตโนจิตตังเอวะซึ่งจิตของตนนั่นเทียวอัตโนนะครับตัวนี้นะครับตวางอันว่าเธอมาจินตยิอย่าคิดแล้วอันยังกินจิซึ่งเหตุอะไรอะไรอื่นจิตตังนามะเอตังชื่ออันว่าจิตนั่นทุนนิกหังเป็นธรรมชาติอันบุคคลข่มได้โดยยากโหติย่อมเป็นอิติดังนี้นี่คือวัตวานะครับอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าธรรมโถอันว่าการฝึกจิตตสะซึ่งจิตทุนนิกหัสสะอันบุคคลข่มได้โดยยากละหุโน อันเกิดและดับเร็วยัตถกามนิปาติโน อันมีอันตกไปตามความใคร่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปกติสาธุเป็นคุณชาติยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นหิเพราะว่าจิตตังอันว่าจิตทันตังอันบุคคลฝึกแล้วสุขาวหังเป็นธรรมชาตินำมาซึ่งความสุข โหติย่อมเป็นอิติดังนี้วิคโหอันว่าวิเคราะห์ตัทธะทุนนิกหาสะละหุโนอิติคาถาปาเทในบาทแห่งพระคาถาว่าทุนนิกหาสะละหุโนดังนี้นั้นบันนิเตนะอันมดิตกาตโปพึงกระทำจิตตังนามะเอตังชื่ออันว่าจิตนั่นปุคเลนะอันบุคคลนิคไคหติย่อมข่มได้ทุกเขนะโดยยากอิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นทุนนิกหังชื่อว่าเป็นธรรมชาติอันบุคคลข่มได้โดยยากโหติย่อมเป็นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นละหุงอุปัชติจะ ย่อมเกิดขึ้นเร็วด้วยละหุงนิรุชติจะย่อมดับเร็วด้วยอิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นละหุชื่อว่าเป็นธรรมชาติเกิดและดับเร็วโหติย่อมเป็นตัสสะจิตตัสสะซึ่งจิตนั้นทุนนิกหัสสะอันบุคคลข่มได้โดยยากละหุโนอันเกิดและดับเร็วอัตโถอันว่าอัตว่ายัตถกัตจิเอวะนิปปาตนะสีลสะอันมีอันตกไปในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเทียวเป็นปกติอิติดังนี้คาถาปาทสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่ายัตถกามนิปาติโนอิติดังนี้หิจริงอยู่เอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นนะชานาติย่อมไม่รู้ละพิตพัฏฐานังวาซึ่งฐานะอันตนพึงได้หรืออะละพิตพัฏฐานังวาหรือว่าซึ่งฐานะอันตนไม่พึงได้ยุตตัฏฐานังวาซึ่งฐานะอันควรแล้วหรืออายุตัฏฐานังวาหรือว่าซึ่งฐานะอันไม่ควรแล้วนะเอวะชาติงโอโลเกติย่อมไม่แลดูซึ่งชาตินั้นเทียวนะโอโลเกติย่อมไม่แลดูโคตตังซึ่งโคตนะเอตินะโอโลเกติย่อมไม่แลดูวะอย่างซึ่งไวยนิปตติย่อมตกไป อัตตาอันว่าตนอิชติย่อมปรารถนานิปติตุงเพื่ออันตกไปยัตถะยัตถะเอวะอารมเนในอารมณ์ใดๆนั่นเทียวตัตถะตัตถะเอวะอารมเน ในอารมณ์นั้นๆนั่นเทียวอิติเพราะเหตุนั้นเอตังจิตตังอันว่าจิตนั่นภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าวุจติย่อมตรัสเรียกว่ายัตถกามนิปาตีมีอันตกไปตามความใคร่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นปกติอิติดังนี้ธรรมโถอันว่าการฝึกจิตตสะซึ่งจิตตัสสะเอวรูปัสสะอันมีอย่างนี้เป็นรูปนั้นสาธุเป็นคุณชาติยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นสาธุโหติคือว่าจตุหิ อริยมัคเคหิทันตะภาโว ขึ้นตัสสะจิตตสะเข้ามาด้วยนะครับ อันว่าความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลฝึกแล้วด้วยอริยมรรคทั้งหลายสี่ทันตะภาโวคือว่ายะถาตังจิตตังนิพพิเสวนังโหติตถาตัสสะจิตตัสสะกตะภาโวยะตะตรงนี้นะครับอันว่าความที่แห่งจิตนั้นเป็นธรรมชาติอันบุคคลกระทำแล้วโดยอันว่าจิตนั้นเป็นธรรมชาติมีความเสพผิดออกแล้วย่อมเป็นโดยประการใดประการนั้นสาธุเป็นคุณชาติยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นปุจฉาอันว่าอันถามว่าธรรมโถอันว่าการฝึกจิตตสะซึ่งจิตสาธุเป็นคุณชาติยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วิสัชนังอันว่าอันแก้ว่าหิเพราะว่าอิทาง จิตตังอันว่าจิตนี้ทันตังอันบุคคลฝึกแล้วสุขาวหังเป็นธรรมชาตินำมาซึ่งความสุขโหติย่อมเป็นสุขาวหังโหติคือว่าทันตังอันบุคคลฝึกแล้วทันตังคือว่านิพพิเสวนังกะตังอันบุคคลกระทำแล้วให้เป็นธรรมชาติมีความเสพผิดออกแล้วอาวหติย่อมนำมามัคคะพละสุขังจะซึ่งความสุขอันเกิดแต่มรรคและผลด้วยปรมัตถนิพพานะสุขังจะซึ่งความสุขคือพระนิพพานอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งด้วยอิติดังนี้อิติดังนี้สองตัวนะครับเทศนาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาสัมปัตตปริสาอันว่าบริษัทผู้ถึงพร้อมแล้วทั้งหลายพหูมากโสตาปันนาทโยเป็นพระอริยบุคคลมีโสดาบันเป็นต้นอเหสุงได้เป็นแล้วเทศนาว่าเทศนาสติกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนตั้งแต่สัทธาเป็นต้นไปนะครับ เป็นข้อสอบสนามหลวงโดยพยัญชนะพ.ศ. 2543 ซึ่งทางคณะผู้จัดทำก็จะได้แปลตามสำนวนสนามหลวง 2543 ซึ่งเฉลยโดยพระเทพมุนีธรรมรัตโนวัดปากน้ำสนามหลวงแผนกบาลีเป็นผู้ตรวจแก้นะครับสัทธาอันว่าพระศาสดาทัตวาครั้นทรงประทานแล้วอิมังโอวาทังซึ่งพระโอวาทนี้ ตัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้น ไปนี้ทรงส่งไปแล้ววจเนนะขึ้นมานะครับด้วยพระดำรัสว่าภิกขุดูก่อนภิกษุตวางอันว่าเธอคัจฉะจงไปตวางอันว่าเธออจินตยิตวาไม่คิดแล้วกินจิกรณังซึ่งเหตุอะไรอะไรอันอย่างอื่นวสาหิจงอยู่ตัทธะฐาเนวะในที่นั้นนั่นเทียวอิติดังนี้โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นละพิตวาได้แล้วโอวาทังซึ่งโอวาทสันติกาจากสำนักสัตตุของพระศาสดาข้ามาสิได้ไปแล้วตัทธะฐาเนในที่นั้นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นณจินเตสิไม่คิดแล้วจินตนางนามะชื่อซึ่งความคิดพหิทธาในภายนอกกินจิอะไรอะไรมหาอุปาสิกาปีแม้อันว่ามหาอุบาสิกาโอโลเกนตีแลดูอยู่จักขุนาด้วยจักสุทิเพนะอันเป็นทิพย์ทิตวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระปริจินทิตวากำหนดแล้วอัตโนญาเนนะเอวะด้วยญาณของตนนั่นเทียวว่าปุตโตอันว่าบุตรมะมะของเราละพิตวาได้แล้วอาจารยังซึ่งอาจารย์โอวาททายกังผู้ให้ซึ่งโอวาทอาคโตมาแล้วปุณะอีกอิธานิในการนี้ปฏิยาเทตวาจัดแจงแล้ว สัปปายาหารังซึ่งอาหารอันเป็นที่สบายอทาสิได้ถวายแล้วตัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นและพิตวาได้แล้วสัปปายะโภชนังซึ่งโภชนะอันเป็นที่สบายปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์กติปาเหนะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั้นเทียวกาลังยังการวีตินาเมนโตให้น้อมล่วงไฟวิเศษอยู่มัคคะพละสุเขนะด้วยสุขอันเกิดแต่มรรคและผลจินเตตวาคิดแล้วว่าอโหโอมหาอุบาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกาปฏิฐาเป็นที่พึ่งไมหังของเราชาตาเกิดแล้วอาหังอันว่าเรานิสายะอาศัยแล้วอิมังมหาอุบาสิกังซึ่งมหาอุบาสิกานี้ปัตโต เป็นผู้ถึงแล้วภวนิสรนังซึ่งความแล่นออกจากภพอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้อุปทาเรนโตใคร่ครวญอยู่ว่าอะยังอุปาสิกาขึ้นมานะครับอันว่าอุบาสิกานี้ปฏิฐาเป็นผู้เป็นที่พึ่งเมของเราชาตาเกิดแล้วอิมัสมิงอัตภาเวในอัตภาพนี้ตาวะกรนี่คืออิมัสมิงนะครับปณะก็เมเมื่อเราสังสรันตัสสะเล่นไปพร้อมอยู่สังสาเรในสงสารอายังอุปาสิกาอันว่าอุปาสิกานี้ปฏิฐาภูตะปุพาเป็นผู้เป็นที่พึ่งเป็นแล้วในก่อนอัตภาเวสุในอัตภาพทั้งหลายอัญเยสุปิแม้เหล่าอื่นอโหสิได้เป็นแล้วกิงหรืออุทาหุหรือว่าปฏิฐาภูตะปุพาเป็นผู้เป็นที่พึ่งเป็นแล้วในก่อนอัตภาเวสุในอัตภาพทั้งหลายอัญเยสุปิแม้เหล่าอื่นโนหามิได้อิติดังนี้ วาตัวนี้แปลว่าหรือว่านะครับอนุสริระลึกตามแล้วเอกูนะอัตภาวสตังซึ่งร้อยแห่งอัตภาพอันหย่อนด้วยอัตภาพหนึ่งสาปิมหาอุบาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกาแม้นั้นปาทปริจาริกาเป็นหญิงผู้บำเรอซึ่งเท้าตัสสะเถระสะของพระเถระนั้นพุตตวาเป็นปฏิพัทธจิตตาเป็นหญิงมีจิตอันเนื่องเฉพาะแล้วปุริเสสุในบุรุษทั้งหลายอันเยสุเหล่าอื่นหุตวาเป็นปุคลังยังบุคคลโวโรปาเปสิให้ปลงลงแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นชีวิตาจากชีวิตเอกูนะอัตภาวสเต ในร้อยแห่งอัตภาพอันหย่อนด้วยอัตภาพหนึ่งเถโรอันว่าพระเถระทิตวาเห็นแล้วอคุณังซึ่งโทษไม่ใช่คุณเอตกังมีประมาณเท่านี้ตัสสาอุปาสิกายะของอุบาสิกานั้นจินเตสิคิดแล้วว่าอโหโออายังมหาอุปาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกานี้อากาสิได้กระทำแล้วกัมมังซึ่งกรรมภาริยังอันหนักอิติดังนี้มหาอุปาสิกาปิแม้อันว่ามหาอุบาสิกาติดตามในตอนต่อไปนะครับ